สวัสดีค่ะ แม่อ้อยนะคะ ตอนนี้อายุ 39 ปี ย่างเข้า 40 แล้ว วันนี้สิ่งที่อยากจะทำก็คือการลดน้ำหนัก
เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ระยองเข้าใจนะทุเรียนเงาะมังคุดลองกอง แล้วก็ที่ผ่านมาก็มะม่วงจัดเต็ม น้ำหนักขึ้นมาประมาณ 3 กิโลถึง 4 กิโลค่ะ ก็วันนี้จะมา ทดลองลดน้ำหนักโดยใช้สูตรว้าวนะก่อนอื่นเราต้องไปดูก่อนว่า สูตร ก่อนที่เราจะลดน้ำหนักเราก็ต้องไปชั่งน้ำหนักก่อนใช่ไหมว่าเราน้ำหนักเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันเลย นะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงคิดที่จะลดน้ำหนัก โดยค้นหาสูตรต่างๆมากมายนะเดี๋ยววันนี้ลองมาดูสูตรนี้ดูว่ามันจะได้ผลยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไป เตรียมขึ้นเครื่องกันเลยอุ๊ย เลขที่ออก โอ้ตาย ให้ดูนะ ซูมชัดๆ ไม่ใช่เลขหวยนะคะ 65.9 ซึ่งปกติอ้อยจะหนักประมาณ 62 กิโลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าเรา จะทำยังไงให้มันลง แล้วเดี๋ยวจะบอกนะคะว่าสูตรนี้เรียกสูตรว้าวยังไง หลังจากชั่งน้ำหนักแล้วก็มีอาการตกใจ เล็กน้อยถึงปานกลาง
นะคะเพราะว่า ก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากเนื่องจากทุกอย่างเป็นผลของการกระทำเขาเรียกว่ากรรมนั่นเอง <laughs> เรากินน้ำหนักเราก็ต้องขึ้นเป็นเรื่องปกติเนาะแล้วคราวนี้ วันนี้ที่จะใช้สูตรว้าวนะคะอยากจะแนะนำว่า เรามาดูผลของการใช้สูตรว้าวกันว่ามันจะได้ผลแค่ไหน สูตรว้าวนี่คือ3วัน เราจะทานสิ่งนี้ โดยที่ไม่มีการออกกำลังกาย นะไม่ต้องอดอาหารแต่เราเปลี่ยนมากินสิ่งนี้แทนเขาเรียกสูตรว้าวนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ นั่นแน่นี่แหละสิ่งที่เราจะใช้กินใน3วันนี้นะคะตัวแรกก็คือ เครื่องดื่ม Nutrition Protein Drink Mix กลิ่นสตรอเบอรี่เนาะอันนี้เป็นของ Herbalife ตัวนี้พูดง่ายๆก็คือสารอาหาร5หมู่ที่อยู่ในกระป๋องนี้นะคะแคลอรี่ต่ำ1แก้วเพียง90กิโลแคล นะทาน3สกู๊ปสามารถทดแทนอาหารได้1มื้อ เราจะทานสิ่งนี้โดยที่ จะตัดแคลอรี่ออกจากการกินอาหารปกตินะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า3วันมันจะเป็นผลยังไงตัวช่วยตัวที่2ของอ้อยก็คือชาเขียวสกัด นะคะ ตัวนี้จะช่วยเร่งอัตราการเผาผลาญ เขาบอกมาว่าถ้าเรากินตัวนี้ขณะเรานั่งเหมือนพาเราเดินแน่ ขณะเราเดินว่าเสียงรถดังมากขณะเราเดินเหมือนพาเราวิ่งเพราะฉะนั้น3วันนี้จะไม่มีการออกกำลังกายใดๆทั้งสิ้นนะคะตัวที่3ก็คือชา NRG ชา NRG โกราน่าก็จะช่วยจับออกซิเจนเข้าไปในกระแสเลือดทำให้เราสดชื่นกระปี้กระเป๋านะคะไม่ต้องโดยที่ไม่ต้องใช้กาแฟใดๆทั้งสิ้นมันจะทำให้เราสดชื่นแล้วก็3ตัวเนี้ยเราจะใช้กิน ในสูตรว้าวของเราใน 3 วันนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือวิธีการกินเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ และตอนนี้ก็จะได้เป็นเวลาอาหารเช้าของเราแล้ว เพื่อให้เราไม่หิวไม่โหยจนเกินไป เราควรจะทานอะไร ไม่สายเกินไปนะคะอ่ะมาดูเลยอย่างแรกที่เราจะต้องเตรียม อันนี้เป็นถังชาของอ้อยเองนะคะ ใช้มานานแล้วก็อาจจะเก่านิดนึงขนาด 2 ลิตรนะคะ แล้วก็เราจะเอาชา 2 ตัวเนี้ย ตักใส่ลงมาลงไปนะคะ เห็นไหมเอ่ย ตักใส่ลงไป เนื่องจากเราอยู่ในช่วงที่เราอยากลดน้ำหนัก เราจะใช้ชา 1 ช้อนฝั่งนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยทั้ง 2 ตัว มันง่ายอ่ะ มันง่ายกับชีวิตเลย ไม่ต้องทำไปมาก ชา NRG หลังจากนั้นปุ๊บ เราก็เติมน้ำลงไป นั่นแน่ ให้ได้2 ลิตร ซึ่ง ชาถังนี้นะคะอ้อยจะกินให้เสร็จภายในครึ่งวันก่อนอาหารเพลนก่อนเที่ยง วันนี้เราไม่ได้อาหารเพลนเพราะว่าเราไม่ได้กิน เราจะไม่กินข้าว เราจะกินเชคทั้งวัน หิวเมื่อไหร่กินเชคเมื่อนั้น หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา <laughs> นี่คือ น้ำสำหรับครึ่งวันเช้านะคะ และแก้วต่อไปที่เราจะกินแทนมื้ออาหารได้เลยนะคะคือตัวเชคของเรา นะ ซึ่ง การทำอาหารง่ายกว่านี้มันคงไม่มีอีกละ <laughs> เราก็จะตัก เชคของเราอันนี้สั้นๆว่าเชคเนาะ1 ช้อนใส่ลงไปในแก้วขยะเลย2 ช้อน 3 ช้อน เป็นแก้ว ที่จะมีตัวเขย่าอยู่ข้างในเนาะ ถ้าจะให้อร่อยหน่อยก็ใช้น้ำเย็นหรือน้ำแข็งก็ได้นะคะ แต่เราง่ายๆขอใช้แค่น้ำเย็นพอ เติมน้ำลงไป แล้วก็เชค มีคนถามนะว่าอายุ39แล้วไม่ดูไม่แก่ก็กินได้นี่แหละค่ะ <laughs> แต่ว่าที่อยากลดน้ำหนักสุดว้าวก็อยากจะทำให้เพื่อนๆดูว่ามันทำได้จริงๆ จะบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะเคยหนัก 83 กิโลมาแล้วนะคะ ลดลงมาเหลือ 60 กิโลนิดๆเนี่ยก็เพราะสิ่งนี้นี่แหละอ่ะเรามาดูกันเลยนะแล้วก็กิน จะบอกว่าของเขาเนี่ยรสชาติดีกินง่าย ชีวิตเนี่ยเคยกินมาหลายยี่ห้อแล้วล่ะ จบลงที่ตัวนี้เท่านั้นค่ะ นะเดี๋ยวเราก็จะพักวิดีโอไว้สักครู่ แล้วเดี๋ยวถ้าเป็น มื้อต่อไปก็เราก็จะมากินกันอีกเดี๋ยวจะมาดูกันว่าประมาณกี่โมงเนาะว่าดูว่าท้องเราจะหิวกี่โมงเราก็จะมาชงเชคกินเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมทานอันนี้ให้หมดภายในครึ่งวันเช้านะคะ
ณตอนนี้ขณะนี้เวลา 10:30 นะคะ เราก็จะทานเชคกันอีกหนึ่งแก้ว เนื่องจากอากาศร้อนขอปั่นใส่น้ำแข็งหน่อย อันนี้เป็นวานิลา สวัสดีค่ะ พบกันอีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ เวลาเที่ยงพอดีนะคะ ซึ่งจากเมื่อเช้าที่เราทานเชคไปแก้วที่1แล้วก็ทานชาไปจนหมดถังแล้ว <laughs> หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเนาะเราก็ กินเชคตามไปอีก1แก้วเป็น2แก้วแล้วใช่ไหมคะช่วงเช้า แล้วก็ตอนนี้เวลาเที่ยง กระเพาะก็จะเริ่มรู้สึกอยากจะย่อยอะไรแล้ววันนี้อ้อยก็เลย ไม่ได้กินข้าวแต่ว่าเราจะกินสิ่งนี้หนึ่ง
ผล ซึ่งแคลอรี่มันก็น้อยมากๆถือว่าได้ไฟเบอร์ด้วยนะคะ ไม่ถือว่าเป็นมื้อกลางวันนะถือว่าเป็น ของว่างแล้วกันก็พอมื้อหลักของเรามันคือเชคนะคะพอหลังจากกินฝรั่งเสร็จแล้วเนี่ย อ้อยก็จะมาดูว่ายังหิวอีกไหมถ้าเราไม่หิวเราจะกินชาบ่ายกันอีกหนึ่งถังแล้วเดี๋ยวถ้ากินชาบ่ายเดี๋ยวก็จะมาทำให้ดูอีกรอบนึงนะโอเคตอนนี้เราก็มีฝรั่งเป็นตัวช่วยนะ ถือว่าเป็นผลไม้ที่แคลอรี่ต่ำให้วิตามินซีสูงแล้วก็ได้ไฟเบอร์ดีด้วยนะคะโอเคค่ะ สวัสดีกันอีกรอบนะคะณตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่บ่าย 2 โมงนะคะเราก็จะมาทำเชคกินกันอีกแก้วหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มจะหิวๆแล้วแหละก้อยก็ได้ชงชาไว้อีกหนึ่งถังซึ่งก็มีดุดไปแล้วบ้างเพราะอากาศร้อนนะเราจะใช้น้ำเย็นได้เลย ก็เหมือนเดิมเราก็ใช้ชาทั้ง2ตัวนะคะผสมลงไปแล้วก็ กินให้หมด ในถังนี้ภายใน5 โมงเย็นแต่คาดว่าบ่าย 4 โมงก็คงน่าจะหมดแล้วแหละเพราะอากาศมันร้อนจัดค่ะวันนี้ก็ เชคแก้วหนึ่งก็จะมาสาธิตวิธีการปั่น ให้อร่อยขึ้นนะเราจะใส่นมไวตามิลดับเบิลแบล็คไป
ที่100นะคะ100เสร็จแล้วเราก็จะ ใส่น้ำแข็งลงไปในถ้วยตวง ตอนนี้บ้านเราอากาศร้อนมาก จากนั้นเราก็จะเติมน้ำ เราก็จะเติมน้ำให้ได้ประมาณ500นะพอเราใส่แก้วจะได้พอดีพอดีแล้วก็ใส่ไปในหัวปั่นนะคะเสร็จแล้วเราก็ตักเค้ก วานิลาก็ได้ ลงไป3ช้อน 1 2 3แล้วเราก็เอาไปปั่นถ้ายิ่งปั่นจะอร่อยมากเลยนะแต่ถ้าไม่ได้ปั่นก็อาจจะเป็นเขย่าเอาก็ได้นะแล้วก็เอาหัวเราเนี่ยเข้าไป ให้เร็วให้เร็ว เราก็จะได้เค้กกินกันอีก1แก้วนะคะแล้วก็ชาของเราก็เป็นช่วงบ่ายอันนี้ โอเคน่าจะได้แล้วล่ะ ได้แล้วได้แล้ว เห็นไหมว่าเดี๋ยวดูนี่หน่อย เราก็เทเค้กใส่ไป อร่อยมาก
เจอกันอีกครั้งนะคะขณะนี้เวลา 5 โมงเย็นกว่าๆแล้ว ซึ่งเมื่อกี้มีแวบหนึ่งในสมอง ฉันควรจะไปกินอย่างอื่น <laughs> คือมันเหมือนจะแตกนะเพราะว่าปกติเราได้กินอย่างอื่นบ้างนะแต่ก็คือสู้เพื่อทำให้ได้ เพราะว่ามีคนรอดูอยู่หลายคนนะก็เลือกที่จะกินเชค นะตอนนี้ก็5 โมงก็ปกติก็จะเป็นเวลาอาหารเย็นทั่วไปนะคะ ซึ่งเราก็ต้องสู้กับเอเลี่ยนในตัวนิดนึง นะกับความอยากของเราไม่รอช้าแล้วล่ะ สรุปแล้วกินเชคนะ สู้ๆ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้ชั่งน้ำหนักกันว่า มันเหลือกี่กิโล สู้ๆนะ สู้ๆนะ ตัวอ้อยเอง <laughs> สู้สู้
สู้ต่อไป อุ้ยตาย ยังไม่ทันข้ามมารู้สึกหน้าเรียวขึ้น นี่มโนไปเองหรือเปล่า
<laughs> ท่องไว้พรุ่งนี้ฉันจะผอมพรุ่งนี้ฉันจะผอม โอเค ก็เดี๋ยวคืนนี้ถ้าก่อนจะนอนหิวนะก็เราก็สามารถกินเชคได้อีก ลองคำนวณง่ายๆ เชคหนึ่งแก้วหนึ่ง90 กิโลแคล ถ้าวันหนึ่งเรากิน5แก้ว 9 5 45 450 แคลเอง กินได้ถึง6แก้วเลย 6 9 6 9 6 54 540 แคล โอ้โห แบบลดปริมาณแคลอรี่จากอาหารอื่นๆได้เยอะมาก โดยที่เราไม่ต้องขาดสารอาหาร เพราะฉะนั้นสู้ต่อไป แล้วเดี๋ยวถ้าก่อนเข้านอนหิวอีกกินอีกก็จะมาถ่ายวีโอให้ดูอีกนะ ฉันจะต้องไม่ไปกินอย่างอื่น อดใจไว้ อดใจไว้
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated.
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่2ของการเข้าโปรแกรมสูตรว้าวนะคะ
ผลลัพธ์จากเมื่อวานที่ผ่านไป1วันแบบสุดยอดมาก ต้องบอกว่าว้าวว้าวเลยอ่ะ เพราะว่าไปชั่งน้ำหนักแล้วนะคะ จากเมื่อวานวันแรกอยู่ที่ 65.9 และวันนี้เลขที่ออก โอ้โหแบบสุดยอดมากเลยแบบคุ้มค่ากับการที่เราแบบอดทนที่จะไม่ไปกินของที่แบบมันยั่วใจของเรามากเลย วันนี้น้ำหนักชั่งได้ 63.5 โอ้โห 63.5 เดี๋ยวนะ 65.9 เอามาลบกับ 63.5 น้ำหนักที่หายไปคือ 2.4 กิโลอ่ะ วันเดียว 2.4 กิโล โอเคเลย มันแบบแบบรู้สึกแบบ มันสุดยอดมากเลย เดี๋ยววันนี้จะเข้าโปรแกรมอีก เป็นวันที่2นะ ก็ตื่นเช้ามาเนี่ยบอกความรู้สึกนิดนึง เราก็อาจจะมีความ หิว เริ่มหิวเร็วอะเพราะว่าเมื่อคืนเราไม่ได้กินอะไรถูกปะเราก็กินเชคในมื้อเย็นแล้วเราก็ไม่ได้ไปกินอย่างอื่น ก็ตื่นมาเนี่ยก็เดี๋ยวอ้อยก็จะชงเชคกินนะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำชาใส่ถังไว้เหมือนเดิม 2 ลิตรนะคะ ก็ แล้วเดี๋ยวยังไงการกินเชคเวลาไหน อัปเดตแต่ละแก้วอะไรยังไง เดี๋ยวก็จะมาลงรูปให้ดูแล้วกัน โอเคโอ้ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ที่เราจะเข้าโปรแกรมสูตรว้าวนะคะ ก็ผ่านมา 2 วันแล้ว แล้ววันนี้ก็ชั่งน้ำหนักแล้ว ปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันก็ดีเลยนะคะ วันนี้ชั่งได้ 62.2 ซึ่งเป็นน้ำหนักเดิมที่เรามีก่อนอยู่หน้านี้ที่เราจะขึ้นไปเป็น 65.9 62.2 65.9 ลบ 62.2 เข้าโปรแกรม 2 วันน้ำหนักลงไป 3.7 กิโลถือว่าโอเคมาก แล้วก็ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะเข้าสูตรว้าวนะคะ แต่วันนี้อ้อยจะปรับเปลี่ยนเรื่องการกินนิดนึง เนื่องจาก ที่ 2 วันที่ผ่านมาเราเอาพลังงานเข้าร่างกายน้อย ร่างกายมันจะมีการปรับระบบเผาผลาญให้ลดลง วันนี้เราจะหลอกร่างกาย เราจะเติมคาร์โบไฮเดรตในมื้อเช้าเข้าไปนะ เดี๋ยวประมาณ 8-9 โมงเนี่ยอ้อยจะกินมันเทศ1หัว ซึ่งเป็นการเติมพลังงานให้กับร่างกาย หลอกร่างกายว่าฉันยังให้พลังงานเธอ เธอจะได้ใช้ระบบเผาผลาญให้มันเหมือนเดิม ไม่ต้องไป drop มันลงนะ แล้วก็ความรู้สึก สำหรับวันนี้ที่ตื่นมาก็จากการที่เรากิน shake ถึงนะ ได้สารอาหารถึง แค่แคลอรี่มันถูกตัดลง เราก็จะไม่เหนื่อยไม่เพลียเท่าไหร่นะ แต่สิ่งที่สังเกตได้ในร่างกายก็คือเนี่ย เหนียงตรงเนี้ย นะ จากที่จะเป็น2ชั้นอยู่แล้วนะ ยังไม่ถึงกับเป็น2ชั้น มันหายไปนะ คอเริ่มยาวขึ้น แล้วก็พุงยุบลง นะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดี ค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้กินอะไรบ้างก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งกันตอนมื้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้ชั่งน้ำหนักโดยรวมว่าว้าว3วันเราหายไปกี่กิโล แต่วันเนี้ย เข้าว่าแค่วันที่2ก็น้ำหนักก็ลงตามเป้าแล้ว เป้าคืออยากหนัก 62 เหมือนเดิม แล้ววันนี้ก็ลงมาถึง 62.2 ซึ่งมันดีมากๆเลย สู้ต่อไป สู้ต่อไป สู้ๆ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy.